ให้ฟ้า ให้นางเดียแม่ทำมาให้นางเดีย
มากินเฟรนช์ฟรายกับน้องเดียนะคะ ทุกคนค่ะอ้ายลมแล้วค่ะ
ไม่ โอ้ยชิ้นไฟ
อ่ะน้องเดียขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าคุณแม่ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าคุณแม่นะคะ ที่ซื้ออะไรให้ลูก
ที่ซื้อเฟรนช์ฟราย
มาฝากน้อง
สะนาง
ไอเดีย
เดีย
อ่ะชิมให้ท่านผู้ชมชิมด้วยค่ะ มาให้แม่ชิมด้วยให้น้องเดียชิมด้วยอุ้ยทุกคนดูน้องเดียค่ะ ชุบชุบน่าอร่อยมากเลยดู อร่อยไหมคะ น้องเดียเพิ่งตื่นเหรอลูก นอนเพิ่งตื่นเหรอคะ อ๋อ แซ่บไหม แซ่บ อ่ะป้อนคุณแม่ด้วย ใช้มือก็ได้ค่ะ อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ เป็นกลิ่น เป็นกลิ่นอะไรคะ
ให้เย็นเฟรนช์ฟราย
หอมอะไรคะ
หอม เฟรนช์ฟราย
หอม หอมเฟรนช์ฟรายเหมือนข้าวโพดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าแม่เอาผงข้าวโพดนะคะทุกคนนี่ผงข้าวโพดค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่แพนน้องไอเดียพี่สมายด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ขอบคุณคนที่ติดตามแล้วนะคะอ่ะน้องเดียบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนค่ะ ไม่งั้นคุณแม่ไม่ให้กินนะไม่ซื้อมาฝากอีกนะขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย